せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
หนึ่งแค้นหนึ่งปรารถนา บทที่หนึ่งร้อยเจ็ด ใช้เวลาพักใหญ่ทีเดียวกว่าทั้งสองคนจะถูกดึงขึ้นไป ไปเจิ้งเจี๋ยที่เห็นทุกอย่างกับตาตัวเอง เขาบอกไม่ถูกว่าในใจรู้สึกอย่างไร บุตรสาวหายตัวไปกระทันหัน เรื่องนี้ทำให้คนทั้งตระกูลไปโกลาหลกันไปหมด วันนี้ตอนเช้าตรู่มีคนมาส่งจดหมาย บอกว่ามีคนเห็นบุตรสาวของเขากับคุณชายรองตระกูลเซินมุ่งหน้าไปทางชานเมืองตะวันตกของเมืองหลวง ตอนนั้นเขานึกประหลาดใจว่าทำไมบุตรสาวถึงไปข้องแวะกับคุณชายรองเซิน ต่อมาจึงนึกขึ้นได้ที่ลั่วเจิงทำเช่นนี้คงเพราะเรื่องของน้องชายนางเป็นแน่ สิ่งที่ไปเจิ้งเจี๋ยข้องใจที่สุดยังคงเป็นคนที่มาส่งจดหมายให้เขานั้น เร็วกว่านี้ไม่ส่ง ช้ากว่านี้ไม่ส่ง ต้องมาส่งแต่เช้าตรู่ เขามีชีวิตอยู่บนโลกนี้มาสามสิบกว่าปี ผ่านศึกสงครามน้อยใหญ่มานับไม่ถ้วน สติปัญญาความคิดย่อมเฉลียวฉลาดหาใดเปรียบ จึงเข้าใจทันใดว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นนี้อาจเป็นเพียงละครฉากหนึ่ง จวบจนไปเจิ้งเจี๋ยมองเห็นไปลั่วเจิงกับคุณชายรองเซินนอนอยู่ด้วยกันในสภาพที่ใกล้ชิดกันเพียงนั้นกับตาตัวเอง จึงเข้าใจเป้าหมายที่แท้จริงของผู้ที่จัดฉากละครเรื่องนี้ในที่สุด คนตระกูลเซินดื้อด้านจริงๆ ยอมทำได้ทุกอย่างเพื่อบรรลุเป้าหมาย เขาพยุงบุตรสาวซึ่งบาดเจ็บที่ข้อเท้าไว้ในอ้อมกอด กล่าวกับเซินกูเฉินว่า ไม่ว่าก่อนหน้านี้เกิดเรื่องอะไรขึ้น ต้องขอบคุณเจ้ามากที่ดูแลบุตรสาวข้า วันหน้าข้าจะไปขอบคุณเจ้าถึงบ้านด้วยตัวเอง เซินกูเฉินยิ้มน้อยๆ ท่านโหใหญ่ต้องเกรงใจเช่นนี้ ข้ากับคุณหนูรองไป นับเป็นคนรู้จักเก่าก่อน ครั้งนี้ได้ประสบความทุกข์ยากด้วยกัน ไม่แน่ว่าอาจเพราะสวรรค์ตั้งใจดลบันดาลให้เป็นไป มิต้องให้ท่านโหมาถึงบ้านข้า ท่านเพียงเลือกเลิกวัน ผู้น้อยจะนำสินสอดไปยังบ้านท่านเอง ขอท่านโหโปรดวางใจ ผู้น้อยเป็นคนรักษาสัจจะ ต้องรับผิดชอบคุณหนูไปจนถึงที่สุดแน่นอน ไม่รอให้ไปเจิ้งเจี๋ยตอบวาจา ไปลั่วเจิงก็เอ่ยปากคัดค้าน อย่างอดรนทนไม่ไหวเสียก่อน คุณชายเซินเข้าใจอะไรผิดไปหรือไม่ เจ้าไม่มีความรับผิดชอบอันใดต่อข้า ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องให้เจ้ามาแบกรับความรับผิดชอบต่อข้า ตอนนี้คุณหนูรองบาดเจ็บ ไม่ควรโมโห เรื่องนี้พวกเราค่อยหารือกันภายหลังก็ได้ เจ้ารีบกลับจวนไปกับท่านโห เพื่อรักษาอาการบาดเจ็บก่อนเถิด เมื่อคืนอากาศหนาวเย็นเพียงนั้น หากพวกเรามิได้กอดกัน เพื่อความอบอุ่น ดีไม่ดี วันนี้เราสองคนคงป่วยด้วยกันทั้งคู่ ส่วนเรื่องอื่น เจ้าอย่าเพิ่งคิดมากตอนนี้ ในฐานะบุรุษ ข้าย่อมต้องจัดการอย่างถูกต้องเหมาะสม ไปลั่วเจิงอยากกล่าวอะไรต่อ แต่กลับถูกบิดารั้งไว้ อีกฝ่ายส่ายหน้าให้นาง นางถึงได้ยอมระงับไฟโทสะอย่างไม่เต็มใจนัก ได้แต่มองดูเซินกูเฉินกับคนอื่นๆกล่าวคำอำลา จนกระทั่งจากไปไกล ระหว่างทางกลับจวนโหกับบิดา ไปลั่วเจิงถึงทราบว่าเมื่อวานตอนบ่ายมีคนใจดีคนหนึ่งพาคุณชายน้อยไปที่หายตัวไปสองวันเต็มๆมาส่งที่จวนไปแล้ว คนใจดีผู้นั้นคือสตรีอายุสามสิบกว่าปีคนหนึ่ง นางบอกว่าเมื่อเดือนสามวันที่หนึ่งนางไปวัดชิงซินเช่นเดียวกัน ตอนที่วัดชิงซินเกิดเหตุไฟไหม้ นางตกใจไม่น้อย ขณะหนีตายมองเห็นเด็กน้อยหน้าตาผุดผ่องคนหนึ่งหกล้มหน้าเวทนา นางหวังดีอุ้มเด็กน้อยคนนั้นขึ้นมา แล้วพาวิ่งออกไปนอกวัดชิงซินตามฝูงชน จนกระทั่งชั่วขณะที่กลับเข้ามาบ้าน นางถึงตระหนักได้ว่านางอุ้มลูกคนอื่นมาด้วยคนหนึ่ง เพราะตอนนั้นสตรีผู้นี้บาดเจ็บเล็กน้อย ครั้นพักฟื้นในบ้านได้หนึ่งวัน เมื่อนางสอบถามความเป็นมาของเด็กน้อย จากปากของเขาเอง ถึงได้ทราบว่าอีกฝ่ายเป็นถึงคุณชายน้อยของจวนเซียวหยวนหอ นางมิกล้าชักช้าแม้เพียงชั่วขณะ รีบพาเด็กมาส่งที่จวนหอ ตอนที่คุณชายน้อยไปถูกสตรีผู้นั้นส่งกลับตระกูลไป ไปลั่วเจิงก็เหยียบย่างสู่เส้นทางออกนอกประตูเมืองทิศตะวันตกแล้ว คุณชายน้อยไปเพิ่งรอดพ้นอันตราย คุณหนูรองไปก็หายตัวไปอีกคน ทำให้ตระกูลไปตกอยู่ท่ามกลางความเคร่งเครียดกับความวิตกกังวล ทั้งที่เพิ่งหลั่งน้ำตาแห่งความยินดี ไปเจิ้งเจียส่งคนออกตามหาร่องรอยของบุตรสาวทันที ผลคือคาดไม่ถึงว่าคนตระกูลเซินก็ออกตามหาคุณชายรองไปด้วยเช่นกัน ตอนนั้นไปเจิ้งเจียมิได้คิดลึกซึ้งแต่อย่างใด จนกระทั่งวันนี้มีคนมาส่งข่าวแต่เช้าตรู่บอกว่ายามนี้บุตรสาวอยู่กับคุณชายเซินจึงตระหนักถึงความผิดปกติในที่สุด เหตุการณ์ในตอนนั้นมีดวงตาหลายสิบคู่ที่ได้เห็นคุณหนูไปกับคุณชายเซินความสัมพันธ์ไม่ตื้นเขินสองคนถึงขั้นกอดกันตลอดทั้งคืนเรื่องแบบนี้สำหรับบุรุษแล้วอาจไม่มีอะไรแต่สำหรับสตรีที่ยังไม่ออกเรือนคนหนึ่งคือเรื่องเสื่อมเสียชื่อเสียงทำผิดประเพณีเมื่อมีคนเห็นภาพนี้กับตาไม่น้อยต่อให้ตระกูลไปคิดปกปิดเรื่องนี้เช่นไรก็คงต้านทานปากคนได้ยาก สิ่งที่ทำให้ไปลั่วเจิงรู้สึกปลาบปลื้มคือนับตั้งแต่ชั่วขณะที่นางเข้าประตูบ้านมาตั้งแต่ฮูหยินผู้เฒ่าไปไปจนถึงหมิงเย่จูเหลียนไม่มีใครสักคนที่ตำหนินางแม้เพียงครึ่งประโยคโดยเฉพาะฮูหยินผู้เฒ่าไปเห็นนางเข้าประตูมาก็รีบเดินมาต้อนรับจับมือของนางไว้แน่นกล่าวด้วยสีหน้าซับซ้อน เพราะเรื่องของอี้เอ๋อจึงทำให้เจิงเอ๋อของข้าต้องลำบากแล้วจริงๆไปลั่วเจิงเข้าใจความหมายในคำพูดประโยคนี้ของท่านย่า คิดว่าก่อนนางเข้าบ้านมาฮูหยินผู้เฒ่าคงได้ฟังรายงานจากคนในบ้านทราบเรื่องที่นางอยู่กับเซินกูเฉินแล้วเป็นแน่หากบอกว่าในใจไม่โกรธนั่นคือโกหกนึกไม่ถึงนางมีชีวิตมาสองชาติภพสุดท้ายยังหนีแผนการของเซินกูเฉินไม่พ้นคนต่ำช้าผู้นี้มีสมองอย่างแท้จริงรู้จักใช้ความเป็นห่วงที่นางมีต่อน้องชายจงใจให้คนปล่อยข่าวลือว่าในเมืองปรากฏโจรค้ามนุษย์หลอกล่อให้นางติดกับความจริงพิสูจน์ชัดเซินกูเฉินเดินหมากก้าวนี้ได้ไม่เลวทีเดียวหลอกล่อนางติดกับคือขั้นแรกทำลายชื่อเสียงนางคือขั้นสองส่วนขั้นสามไม่ผิดจากที่นางคาดไว้เช้าตรู่วันถัดมาเซินกูเฉินพาแม่ซือซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในเมืองหลวงพร้อมทั้งหอบหิ้วสินสอดอันล้ำค่าหีบแล้วหีบเล่ามาเยือนถึงจวนโหด้วยตนเองเจตนาการมาเยือนของเซินกูเฉินชัดเจนยิ่งเขาต้องการสู่ขอไปลั่วเจิงเป็นภรรยา เหตุผลคือชายหญิงสองคนอยู่ด้วยกันตามลำพังตลอดทั้งคืนต่อให้ไม่เกิดเรื่องอะไรขึ้นแต่เมื่อถูกฝูงชนมองเห็นเป็นประจักษ์พยานในฐานะคุณหนูของจวนโหต่อไป นางต้องถูกผู้คนติฉินนินทาเป็นแน่ ในเมื่อเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับพวกเขาตระกูลเซิน ตระกูลเซินย่อมมิอาจนิ่งดูดาย เพื่อปกป้องชื่อเสียงของคุณหนูไป เขายินดีแบกรับความรับผิดชอบนี้ไว้ มาสู่ขอกับตระกูลไปอย่างเป็นทางการ จากนั้นค่อยแต่งคุณหนูไปเข้าบ้านเป็นภรรยาเอกของเขาอย่างสง่าผ่าเผย เมื่อต้องเผชิญหน้ากับการมาสู่ขอถึงจวนอย่างจริงใจของเซินกูเฉิน ฮูหยินผู้เฒ่าไปกับไปฮูหยินไม่รู้ว่าควรตัดสินใจเช่นไร พวกนางไม่รู้ว่าควรเห็นด้วยหรือคัดค้าน หากเห็นด้วยเซินกูเฉินผู้นี้ใช่ว่าจะเป็นคู่ครองที่เหมาะสมสำหรับไปลั่วเจิง แต่หากคัดค้านพวกนางก็ปฏิเสธไม่ออก อย่างไรเสียชื่อเสียงของเจิงเอ๋อก็อยู่ในกำมือของคนตระกูลเซิน ถึงแม้สองคนนี้มิได้กระทำเรื่องผิดประเพณีอะไร แต่หากถูกคนภายนอกเล่าลือกันไปว่าคุณหนูจวนโหอยู่กับคุณชายรองจวนกัวกงข้างนอกตลอดทั้งคืน ต่อให้เจิงเอ๋อมียศจิ้นจู่อยู่เหนือศีรษะ ภายภาคหน้าเกรงว่าคงไม่มีใครกล้ามาสู่ขอนางอีกแล้ว ขณะที่คนตระกูลไปต้องมองหน้ากันเพราะเซินกูเฉิน พ่อบ้านหลิวที่อยู่ด้านนอกก็รีบร้อนวิ่งเข้าประตูมา กล่าวด้วยสีหน้าตื่นตระหนกลนลาน ท่าน ท่านอ๋องนำสินสอดมาสู่ขอที่จวนโหของเราเช่นกันขอรับ คำพูดของพ่อบ้านหลิวเหมือนสายฟ้าฟาดทำให้ทุกคนในเหตุการณ์ตกใจจนสะดุ้ง ไม่นานก็เห็นเจ้าจริงที่สวมชุดสีดำตลอดทั้งร่างก้าวยาวๆอย่างรวดเร็วมาปรากฏตรงหน้าทุกคนด้วยสีหน้าเคร่งขรึม ด้านหลังของเขามีคนงานในจวนอ๋องอีกจำนวนหนึ่งตามมาด้วย ในมือของแต่ละคนต่างถือของขวัญล้ำค่า หากเทียบกับขบวนของตระกูลเซินแล้ว ให้ความรู้สึกมั่งคั่งทรงอำนาจกว่ามากนัก ท่านอ๋อง นี่ท่าน ตอนนี้ไปเจิ้งเจียรู้สึกศีรษะโตเป็นสองเท่า ถึงแม้เขารู้มานานว่าบุตรสาวมีความสัมพันธ์อันดีกับเซ่อเจิ้งอ๋อง แต่เป็นเพราะบุตรสาวไม่ยอมให้ประกาศเรื่องนี้แก่ใครเรื่อยมา ส่งผลให้มารดาและภรรยาในบ้านต่างพากันตกใจจนตั้งตัวไม่ติดกับการมาเยือนอย่างกระทันหันของเซ่อเจิ้งอ๋องเจ้าจริง ฮูหยินผู้เฒ่าไปกับไปฮูหยินมองหน้ากันไปมา ตกตะลึงตาค้างกับภาพที่เห็นไปชั่วขณะ นี่ นี่มันเกิดอะไรขึ้น คุณชายจวนกัวกงมาสู่ขอคุณหนูตระกูลไปพวกนางเข้าใจได้ แต่เซ่อเจิ้งอ๋องเจ้าจริง ผู้มีอำนาจสยบใต้ล่า เข้ามามีส่วนร่วมในเรื่องนี้ด้วย พวกนางจึงค่อนข้างงุนงงอยู่บ้าง เจ้าจิ่งมองทุกคนในเหตุการณ์ด้วยสีหน้าเคร่งขรึม ประกาศอย่างทรนง คุณหนูรองไป ต้องแต่งให้ข้าคำพูดสั้นๆไม่กี่คำ แสดงถึงความเย่อหยิ่งและทะนงตนของเขาได้ชัดเจน หากพินิจดูให้ดี ยังมองเห็นความพิโรธที่อดกลั้นไว้บนใบหน้าของเขาด้วย จะไม่พิโรธได้หรือ เขานึกไม่ถึงว่าเวลาเพียงชั่วหันหลังกลับ สตรีที่เขาคิดถึงทุกขณะจิต กลับมีข่าวชู้สาวกับเซินกูเฉินเสียได้ หากไม่เป็นเพราะข่าวของเขาน่าเชื่อถือจึงได้ทราบว่าคุณชายรองเซินขนสินสอดไปสู่ขอถึงจวนโหแต่เช้าตรู่ เกรงว่าเขาคงไม่รู้แม้กระทั่งว่าตนสูญเสียสตรีในกำมือไปได้อย่างไร หากบอกไม่โกรธนั่นคือโกหก แต่ต่อให้โกรธเพียงไหนก็ต้องจัดการเรื่องสำคัญก่อนค่อยว่ากัน ตระกูลเซินหมายเกี่ยวดองกับตระกูลไป ต้องดูว่าพวกเขามีความสามารถนั้นหรือไม่ในเมื่อเขาตีตราอันบ่งบอกว่าเป็นของเขาเจ้าจริงบนร่างของไปลั่วเจิงแล้ว พวกหมาแมวข้างนอกนั่นก็อย่าคิดจะเข้ามาเสนอหน้า ขอปันเนื้อชิ้นนี้จากเขาเลย ท่านอ๋อง ดูเหมือนท่านจะมาช้าไปก้าวหนึ่ง กระหม่อมสู่ขอคุณหนูรองไปจากฮูหยินผู้เฒ่าไปกับท่านโหอย่างเป็นทางการแล้วอีกไม่กี่วันก็จะแต่งคุณหนูรองไปเข้าตระกูลเซิน เซินกูเฉินมิใช่คนที่รับมือง่าย แม้ในด้านฐานะ เขาสูงส่งเท่าเจ้าจิ่งไม่ได้ แต่ในกำมือของเขามีเรื่องที่ไปลั่วเจิงบริสุทธิ์ผุดผ่องหรือไม่เป็นเดิมพันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชานเมืองตะวันตกของเมืองหลวงเมื่อวานนี้ มีผู้คนมากมายที่ได้เห็นกับตา ขอเพียงเขาปล่อยข่าวลือออกไป บอกว่าเขากับไปลั่วเจิงมีอะไรกันจริงๆ ไม่เชื่อหรอกว่าตระกูลไปจะอดทนต่อแรงกดดัน ไม่ตอบรับการแต่งงานครั้งนี้ได้ ส่วนเซ่อเจิ้งอ๋องเจ้าจริง เขารู้แต่แรกว่าระหว่างไปลั่วเจิงกับคนผู้นี้มีความสัมพันธ์สนิทสนม แต่แล้วอย่างไรเล่า ตอนนี้ชื่อเสียงของไปลั่วเจิงถูกทำลายด้วยน้ำมือของเขา ต่อให้เซ่อเจิ้งอ๋องชื่นชอบไปลั่วเจิงเพียงไหน เชื่อว่าไทฮองไทเฮาในวังหลวงไม่มีทางพยักพระพักตกลงให้โอรสอภิเษกกับสตรีที่มีราคีเข้าจวนเป็นพระชายาแน่นอนกลลวงต่างๆนานานี้ล้วนอยู่ในแผนการของเซินกูเฉินมิต้องสนว่าขั้นตอนสกรปรกโสมมเพียงไหน เขาต้องการเพียงบทสรุปสุดท้ายเท่านั้น คราวนี้เจ้าจิงเจียดเวลาเบนสายตาไปทางใบหน้าของเซินกูเฉินที่มีความมั่นใจเต็มเปี่ยม เอ่ยเย้ยหยันว่า
คุณชายเซินพูดจาน่าขบขันเก่งนัก เจ้านึกว่านี่คือการซื้อขายหัวไชเท้าในตลาดหรือไร ถึงได้ถือว่าใครมาก่อนมาหลัง
เซินกูเฉินกล่าวด้วยสีหน้าไม่เปลี่ยน
เพราะเรื่องนี้มิใช่เรื่องการซื้อขายหัวไชเท้าในตลาด กระหม่อมจึงตั้งใจพาแม่สื่อกับนำสินสอดมาสู่ขอคนกับตระกูลไปเช่นนี้ เชื่อว่าท่านอ๋องคงได้ยินมาบ้างแล้ว คืนก่อนกระหม่อมกับคุณหนูไปมีค่ำคืนสุดแสนสุขด้วยกัน เพื่อคำนึงถึงชื่อเสียงของคุณหนูไปกับตระกูลไป สองตระกูลแต่งงานกัน คือหนทางแก้ไขที่ดีที่สุด
เจ้าจิงอดแย้มยิ้มเย้ยหยันมิได้
ชื่อเสียงเป็นเพียงเรื่องไร้สาระสำหรับข้า ข้าไม่สนว่าแท้จริงแล้วเจ้ากับไปลั่วเจิงเกิดเรื่องอันใดขึ้น ข้ารู้เพียงว่านางคือชายาที่ข้าหมายมั่นไว้ตั้งแต่เมื่อหลายปีก่อน บนโลกนี้ผู้ใดกล้าแย่งสตรีกับข้า คนผู้นั้นคือศัตรูของข้าเจ้าจริง คุณชายเซินหากเจ้ามีปัญญาก็ลองแย่งชิงกับข้าได้ หากไม่มีปัญญาข้าแนะนำให้เจ้ามาทางไหนกลับไปทางนั้นเถิด ประตูบ้านตระกูลไปนี้มิใช่ที่ซึ่งใครเข้ามาได้ตามใจชอบ และชายาในอนาคตของข้ายิ่งมิใช่ผู้ที่ใครจะเข้ามาแย่งชิงได้ตามใจชอบเช่นเดียวกัน ข้ากล่าวเช่นนี้ ทางที่ดีเจ้าควรฟังให้เข้าใจ หากไม่เข้าใจข้าก็ไม่ถือสาที่จะหาวิธีการอันเรียบง่ายแต่หยาบคายมาบังคับให้เจ้าไปทำความเข้าใจ
แม้ว่าเซินกูเฉินเตรียมตัวมาประจันหน้ากับเจ้าจิ่งไว้แล้ว แต่นึกไม่ถึงว่าอีกฝ่ายจะทำเพื่อไปลั่วเจิงถึงขั้นนี้ เขาหรี่ตาลงเล็กน้อย ยิ้มเพียงหน้าแต่ใจไม่ยิ้ม กล่าวว่า
ท่านอ๋อง ท่านคิดว่าราชวงศ์จะยอมรับไปลั่วเจิงเป็นสะใภ้ของตระกูลเจ้าได้จริงหรือ
เจ้าจิ่งแย้มยิ้มอย่างทะนงตน เอ่ยว่า
ปัญหาข้อนี้ไม่จำเป็นต้องให้คุณชายเซินมาเป็นห่วง ตกลงในเมื่อท่านอ๋องเอ่ยเช่นนี้แล้ว หากกระหม่อมดึงดันเป็นปฏิปักษ์กับท่านอ๋องต่อไป กระหม่อมคงดูเป็นคนไม่รู้จักดีชั่วแล้ว
ขณะกล่าวเซินกูเฉินโค้งคำนับไปทางฮูหยินผู้เฒ่าไปกับไปเจิ้งเจียครั้งหนึ่ง
ไม่ว่าอย่างไรข้ามีใจแต่งคุณหนูไปเป็นภรรยาอย่างแท้จริงสวรรค์เป็นพยานได้ขอฮูหยินผู้เฒ่าไปกับท่านโหโปรดตรึกตรองให้ถี่ถ้วนด้วย
กล่าวจบเขากล่าวคำอำลาแล้วพาแม่สื่อที่ตกใจจนตะลึงงันผู้นั้นหันหลังเดินจากไปเจ้าจิ่งมิได้อารมณ์ดีขึ้นเพราะการถอยของเซินกูเฉินแต่อย่างใดเขากุมมือคำนับไปทั้งพวกฮูหยินผู้เฒ่าไปด้วยสีหน้าขรึมเอ่ยว่า
หวังว่าการรบกวนของข้าคงมิได้ทำลายอารมณ์รื่นเริงของทุกท่านส่วนเรื่องการแต่งงานของตระกูลเจ้ากับตระกูลไปข้าพูดคำไหนคำนั้นไม่มีทางคืนคำขอให้ฮูหยินผู้เฒ่ากับท่านโหโปรดเตรียมตัวไว้ล่วงหน้าอีกไม่กี่วันข้าจะแต่งลั่วเจิงเข้าตระกูลอย่างเป็นทางการเป็นผู้ให้กำเนิดทายาทสร้างเกียรติยศแก่ตระกูลเจ้าของข้า แต่ท่านอ๋องเพคะทางไทยฮองไทยเฮา ฮูหยินผู้เฒ่ามิต้องกังวลฟังเสด็จแม่ข้าข้าได้ทูลให้ทรงทราบล่วงหน้าแล้วทุกเรื่องเสด็จแม่ล้วนเข้าพระทัยเป็นอย่างดีขอเพียงทุกท่านเชื่อว่าข้าเจ้าจริงคือคู่ครองที่ดีที่สุดของไปลั่วเจิงเช่นนั้นก็เพียงพอ
เขาพูดจบก็กล่าวกับทุกคนอีกว่า
ข้ามีธุระต้องคุยกับลั่วเจิงต่อหน้าหวังว่าทุกท่านอย่าได้ตำหนิข้าที่ทำลายกฎระเบียบของจวน
ไม่รอให้ทุกคนมีปฏิกิริยาเจ้าจิ่งก็หันหลังจากไปเสียแล้วหูหยินผู้เฒ่าไปพูดติดติดขัดขัด
เจิงเจียนี่นี่มันเรื่องอะไรกัน
ไปฮูหยินมีสีหน้างุนงงเช่นเดียวกันในช่วงเวลาที่ผ่านมานางกับฮูหยินผู้เฒ่าไปเสาะหาคู่ครองให้ไปลั่วเจิงไปทั่วทุกที่นึกไม่ถึงว่าช่วยกันหามาเนิ่นนานสุดท้ายกลับได้เจ้าจริงผู้เป็นดั่งพญายมเช่นนี้มาเสียได้ใครบ้างไม่รู้ฐานะของเจ้าจิ่งในแคว้นต้าฉีคนผู้นี้อายุยังน้อยแต่มีความดีความชอบด้านการศึกทั้งตัวอำนาจก็ยิ่งใหญ่เทียมฟ้าแม้เป็นตัวเลือกบุตรเขยที่ดีที่สุดไม่เป็นสองรองใครแต่ฮูหยินผู้เฒ่าไปกับไปฮูหยินกลับมิเคยมองคนผู้นี้มาก่อนประการแรกพวกนางไม่อยากอาจเอื้อมแต่งงานกับเชื้อพระวงศ์ประการที่สองเจ้าจิ่งมิใช่ผู้ที่ควรเข้าไปยุ่งด้วยพวกนางกลัวว่าหากเจิงเอ๋อของพวกนางแต่งให้บุรุษเช่นนี้ภายภาคหน้าต้องได้รับความน้อยเนื้อต่ำใจเป็นแน่นึกไม่ถึงว่าพวกนางเลือกแล้วเลือกอีกบุรุษที่อยู่ในรายชื่อเหล่านั้นกลับมิได้ใช้ประโยชน์สักคนนี่คือการเสียเวลาเปล่าโดยแท้ไปเจิ้งเจียกระแอมไอโดยแรงทีนึงกล่าวด้วยความกระดากใจ
เรื่องนี้ลูกละเลยเอง ลูกรู้มานานแล้วว่าเจิงเอ๋อกับท่านอ๋องมีความสัมพันธ์ไม่ตื้นเขิน แต่เพราะเจิงเอ๋อกำชับไว้ว่าให้ปิดบังท่านแม่ ขอท่านแม่โปรดอย่าได้กล่าวโทษลูกเลย
ครั้นฮูหยินผู้เฒ่าไปได้ยินดังนี้ จึงเข้าใจโดยสมบูรณ์ นางถึงว่าชาไหนอยู่ดีๆ เจ้าจิ่งถึงมาสู่ขอคุณหนูจวนไปของพวกนางได้ นางรู้สึกว่าเด็กสองคนนั้นเกิดความรู้สึกต่อกัน โดยที่คนอื่นไม่รู้มานานแล้ว เมื่อพูดขึ้นมา นางพอจำได้รางๆ ตอนนั้นที่เจิงเอ๋อยังเด็ก นางกับองค์ชายเก้าเจ้าจริง เข้ากันได้เป็นอย่างดี เพียงแต่ตอนนั้นตระกูลไปกับตระกูลเซินมั่นหมายกันแล้ว ไม่เช่นนั้นตามพระประสงค์ของไทฮองไทเฮา พระนางทรงวางแผนเชื่อมสัมพันธ์เจิงเอ๋อกับองค์ชายเจ้าจริงจริงๆ คิดถึงตรงนี้ หูหยินผู้เฒ่าไปก็กล่าวอย่างวิตกอีกว่า
ตอนนี้เจิงเอ๋อกับคุณชายรองเซินเกิดเรื่องเช่นนี้ขึ้นเสียแล้ว ทางฝั่งไทฮองไทเฮา ท่านแม่ เรื่องนี้ท่านวางใจเถิด ในเมื่อท่านอ๋องรับรองแล้ว ทางไทฮองไทเฮาก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร ถึงอย่างไร ไทฮองไทเฮาทรงเป็นผู้อาวุโส เคยประสบอุปสรรคมามาก อีกทั้งเป็นเพราะทรงมีชาติกำเนิดในตระกูลแม่ทัพ ความคิดย่อมไม่มีทางล้าหลังเกินไป
หูหยินผู้เฒ่าไปถอนหายใจยาวครั้งหนึ่งกล่าวว่า
เฮ้อ หากเป็นเช่นนี้จริงก็ดีเหลือเกิน
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ